เดี๋ยวแดดเดี๋ยวตกเดี๋ยวแดดเดี๋ยวตกฝนก็ได้ ทั้งแดดทั้งฝน เออ ตรงนี้ก็จะได้กวาดออกได้จ้ะกลับมาจากเมืองไทย อันนี้ก็สีไม่สวยเรื่องใส่คุณสาไม่ได้รดน้ำจ้ะ เทได้สองรถแล้วมันนี่ เสาแหบๆเลย หนึ่งรถ สองคันรถแล้วจ้า ทั้งฝนทั้งแดดทั้งแดดทั้งฝน หมากเห็บตกหมากเห็บตกจ้า เมื่อกี้แดดแดดอยู่บักเห็บตกบ่นี่ หมากเห็บหมากน้อยๆ ตกแล้วกับบโดนกับละลายเลยนี่มันหน่วยน้อยแฮง ไปใส่หมวกใส่เสื้อก่อนมันหนาวอยู่เด้ออย่าว่าบ่หนาวเด้อหนาวห้อนก็ได้ โอ้ย บ่ได้เอาร่มมากางเนาะเอากางไป ไปถ่ายนี่แหมกล้องจังบ่เปียก เพื่อคอนเทนต์ติมันเด้บักเห็บก็ได้ นะบักเห็บหน้าฮ้อน อู้หู แม่นหิมะสิมาติมื้ออื่นนี่ เห็บจะเห็บ เห็บจะเห็บ บัดนี้สิแดดได้จังหน่อยเนี่ยเห็นไหมนี่แดดอยู่แต่ก็หมักเห็บตกโอ้ยิ่งตกยิ่งแรงยิ่งแรงยิ่งตกตกแรงขึ้นเรื่อยๆ เอาหมวกบังอัน กล้องไว้ด้วยจ้ะ โอ้โห ว่าจะไม่ถ่ายคลิปนะวันนี้จะไม่ทำคลิปว่าสั้นบักเห็บตกก็อดใจไม่ไหวเพราะว่าเมื่อเช้านี่ ก่อนเอม่าเลิกเรียนแม่เอม่าก็ทำสวนนะจ๊ะเห็นมั้ยนะทำสวน อืมโอ้ยลืมเอาเครื่องตัดหญ้าเข้าแม่ ผัวดาซะเนาะแบบนี้ผัวดาซะเนาะฝนตกใส่แหมเนี่ยเห็นไหมบูธเนี่ย บูธสำหรับทำสวนก็เปียกหมดเพราะมันแดดเปรี้ยงๆเนาะเมื่อกี้แล้วก็เมื่อเช้านี่ อ่ะสงบแล้วโอ้ยเก็บเครื่องเก็บเครื่องตัดหญ้าก่อน ผัวจะด่า ผัวค่อยสิด่าค่อยว้ายก็ไม่คิดว่าฝนมันจะตกเนาะ แต่ตั้งแต่กลับมาจากนอร์เวย์ก็ตกแล้วก็แดดตกแล้วก็แดดก็คือทุกวันจะประมาณนี้จะตกแดดตกแดดสลับกัน โอ้ย เฮ็ดจะไหนเนาะบัดนี้เนาะ เออ โอ้ย ตายตายตายแบตเตอรี่เสื่อม เอมม่าจะไปเล่นกับมัตตาว่าสั้น มัตตาสาวโปแลนด์เพื่อนซีชวนไปเล่น ด้วย ที่เรียกว่าสินาง จะขี่ไอซ์ปาเกซิเกสกูตเตอร์ไปเนาะจ้ะไปมาว่าแม่ไปส่งนะฝนตกแล้วสันอ้าวไปส่งกับไปส่งฮะดอกเดี๋ยวแม่ถ่ายฮีลูกเห็บก่อนฮะดอก โอ้ยหมวกกระเปียกเบิ้งหมวกทำสวนตอนเช้าหลังจากไปส่งเอม่ามาจากโรงเรียนเนาะ อ่ะมันก็หนาวก็ใส่หมวกก็เปียก ส่วนอันนี้มันเริ่มสายแล้วก็ออกมา ก็เอาเริ่มใส่หมวกกันแดดมาเปียกอีกแล้วจ้ะคุณ โอ้ย อะไรนะตรงนี้จะทางทำที่นั่งจิบกาแฟจะจิบตรงนี้ทุกๆปีจ้ะ แต่ว่าปีนี้ต้องเอาอันนี้ออกก่อน เอาหญ้าทำความสะอาดก่อนรู้นี่ โอ้ยคุณสา ไม่รดให้เมียเลย เนี่ยเสื้อค่อยปะนี่ เสื้อค่อย ไม่ อย่าเห่าฉันนะ ฉันกินมาแล้วนะหมา แต่ก่อนเดี๋ยวนี้ไม่กินแล้ว แก่แล้ว โอ้ย หายหาย <laughs> ฮอกแก่พอซุ่มเหรอฮอกแก่พอซุ่มเหรอ <laughs> บอกป้าว่าเอ้าลูกเห็บหน้าฮ้อนบอกป้า แต่ว่าเวลาเฮาเว้าเสียงเฮาบ่ออกนะพี่น้องสำเนียงเฮาบ่ออกว่าฮอกแก่ หันฝรั่งนอร์เวย์สิฮอกกะแลฮอกกะแล แม่มากกับว่าฮอกแก่ฮอกแก่เลยเนาะก็คือหมากเห็บลูกเห็บนะเห็นปะถ้าเกิดว่าตกเป็นลูกเห็บที่ตกบางๆเออตกแรงแต่ว่าลูกเห็บจะเล็กละลายแล้วนี่เห็นไหมเนี่ย โดนแดดโดนลมโดน น้ำฝนด้วยพอฝนกับบังเห็บผสมกันเมื่อกี้ ก็ละลายหมดแล้วเห็นไหม เดินไปเมื่อกี้ขึ้นมาก็ละลายแล้วเหลือแต่ที่มัน กองกองกันเยอะหน่อยนะจ๊ะ โอ้ยไปส่งเอม่าก่อน ส่งเอม่าหามัตตา คือ ลูกเห็บกับฝนตกรวมกันแล้วหายไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นคือฝนตกนี่เมื่อกี้นี่เห็นปะแดดเปรี้ยงป้าง
Taler.
เอาบ่ไปวะ ส่งเอมม่าถึงบ้านมัตตาแล้วจ้า แต่เอมม่าบอกว่าไม่ไปแล้วจะกลับบ้านวะสั้น
ฮะ
เอ้า <laughs> ฮะ ไปบ้านอ่ะ ไปกระลงแหละแหมอ๋อ บ้านมาตามีแนวย่าง ปิ้งย่างไม่ชิงซ่าเลย พ่อเพิ่นเฮ็ดเอง พ่อเพิ่นเก่ง ห่วย วิวบ้าน มาตาก็สวยงามเหมือนกันเด้อจ้ะขนาดถ่ายในรถนี่ยังงาม ถ่ายทางนอกรถเห็นสิงามกว่านี้เนาะ นู่นม้าก็เหงาหงอย กินหญ้าคนเดียวเมื่อกี้คงโดนลูกเห็บ อ่าโดนลูกเห็บพูนมานะ ซูมค่อยๆซูมแบบผู้ดีจ้ะ อย่าซูมแบบกระโชกหอกหากมานะเหงาจังเลยอยากมีผัวว่าฉันมาว่ะ <laughs> คันเป็นตัวผู้ก็ว่าอยากมีเมียเนาะ กลับบ้านไปแล้วก็ไปทำ อ่างานบ้านเนาะจ้ะทำโน่นทำนี่ทำสวนหน่อยนึง แล้วก็ทีนี้ก็ กลับมารับเอมม่าเลยนะจ้าเพราะว่า เอมม่าโทรมาว่าให้มารับจ้ะเพิ่นก็เอาขนม เอาขนมมากินกันเพราะว่าแม่เอมม่าเป็นคนนำมาให้เนาะจ้ะ
Pappa ordnet dem.
Ja. Mm.
Jeg må får ikke opp.
Ja.
Ikke jeg.
Så vil du ha veldig fin utsikt. Veldig fin.
Men hvor klokka bruker du å komme til skolen?
Em, ja, så jeg våkner litt sent. Men eh, ja, når jeg går så tar det sånn ti minutter.
Noen vakna nå da, du sa litt selv.
Hæ?
Litt sen, klokka sju. Halv åtte.
Ja. Ja, jeg bare ti minutter sminke og gå.
Jeg tenker sminke deg hvis du opp selv. สองทุ่มกว่าแล้วจ้ะ อากาศยังดีมาก ที่จริงแม่เอมม่าว่าจะมารับเอมม่าทุ่มหนึ่งพอดี เอมม่าโทรบอกว่า ให้มารับอ่าสองทุ่มได้ไหมว่าสันเพราะว่าพ่อแม่เขาทำงานยังไม่เลิก ก็เล่นกันสองคนจะบอกว่าเออโอเคได้เมื่อกี้นี่พี่สาว มาตาก็เลิกโรงเรียนแล้วเข้าบ้านมาแล้ว ขี่มอเตอร์ไซค์ได้แล้วหน้าร้อน
Mange ganger. Bare se på alt.
วันที่ไปเล่นกับโซเฟียกับแพทริกก็ทอดไข่ไงจะเอาไปฝากเอมม่ามาฝากเพื่อนคนละอันละอัน
Vi fikk nå. Skal jeg åpne for det?
Ja, OK.
นั่นไงกรรไกรนั่นไงลูกไปกรรไกรอ๋อหนูจะเอาอันนั้นเหรอ
Men da står det at vannet er ikke veldig god, så vi skal bare tømme det.
Ja, OK.
ฮะ Under din først og for, for eksempel den Martha kan gjøre sånn her.
Ja.
Ja.
Bare av og til så er det sånn at den ikke vil med.
Passa på. Hører du?
Ja.
<laughs> Ling.
Hvor skjermer?
Jeg må like godt det der i Thailand.
<laughs> Og så bruker jeg å skjære, jeg skjærer den. Telefonen min!
Telefon og trappa din มาตา
Oi.
อุ้ยเห็นว่าจ้ะแดดแล้วก็ฝนตกแดดแล้วก็ฝนตกฮะโอเคมาตา vi ska vi ska fara hem.
Ja.
Ja, snacka annan dag. Ja, se imorgon.
Ikke stress, det går fint.
Ok, ha det.
Ha det.
Oi, det regner!
ไหนอยู่ไหน โอ้เล่นบู
Kom og se.
เนี่ยถ้าฝนตกแดดออกก็เหมือนบ้านเราเลยจ้ะ มีลุงกินน้ำเอม่าบอกเรนโบว์นะพออยู่นี่ปิดแล้ว
Yay.
แม่จะไปซื้อว่าวันนี้เหลียวเสาด้วย
Å, jeg må veldig tisse.
ห่วย
To.
สู้แต่ว่าเส้นที่สองนะบ่ค่อยแจ่มเนาะ
อ้าวตรงนี้
รับไปมาเสร็จแล้วจะกลับแล้วจ้า
อ้าว ตรงนี้มันไม่อยู่แล้วอ๋ออยู่นู่น
ยังอยู่อยู่ของบลายฝนก็ตก แดดก็ออก เอ็มม่าเห็นบ่มือนี่บักเห็บตก
เคป
เออฮอกแกตก ผ่านบ่เคยเห็นนั่นลุงกินน้ำเนาะจ้ะ เห็นอยู่ใส่กระจอดท้าย โอ้ยเริ่มจางแล้ว เริ่มจางแล้ว เริ่มจางแล้วเห็นไหมนี่เอ็มม่าก็ทาย แถวบ้านมาตานี่ก็วิวงามเลยจ้ะ วิวงามคักคักหายไปแล้วทางเนี่ย เหลือน้อยนึงแล้วตรงกลางนี่เกือบบ่เห็น เหลือซ้ายอีกนี่
เราไปซื้อขนมปังให้พ่อแล้วก็พ่อชอบอันนี้
มันอ่านว่ายังไงอะ
อ่านว่าบ้มเดบเร
เบอร์ บุญนะเบอใส่มันรู้สีอย่างพ่อมักถือดีๆมันสีหลุดลงบอสเบิ่งข้างในมันไหมเออเอาเพราะว่าคุณสาเพิ่นบ่มักเพิ่นบ่มักตัดขนมเลยจ้ะเพิ่นบอกว่าเขาหั่นขนมบางโพดเครื่องหั่นเพิ่นไปหั่นเองที่บ้านจะออกมาจากบ้านมาตาแล้วก็มาซื้อขนมปัง เพราะว่าคุณสาเลิกสี่ทุ่มบอกว่าเธอวันนี้เธอไปซื้อขนมปังให้ฉันได้ไหมวะสั่นเออได้ได้สนอกใช่อีหล่ากินเป็นอาหารเช้าบ่คอนแฟกแม่ว่าอันซื้อตอนกลับก่อนแล้วกลับไทยไงแม่จำไม่ได้เลยแพงเลยพี่น้องสี่สิบเก้าเก้าสิบเท่ากับห้าสิบพุ่นเนาะแพงอันลูกทำไมไม่กินอันสามสิบกว่านี่อันยี่สิบแปดนี่ลูกไม่กินได้กินอันห้าสิบจ้าเออบายบายไปรถสปาเกตตี้สปาเกตตี้เหลือหรือเปล่าเนาะสปาเกตตี้จักถุงก่อนนะอันนี้เส้นเล็กเนี่ยเอมม่าไม่ชอบเส้นเล็ก ชอบเส้นใหญ่ ไปจักถุงก่อนเด้อเนี่ย แตงแตง แตงลูกนี้ แปดสิบเก้าสิบหรือร้อยบาทมันเด้อนี่ลูกเดียวนี่ เอาสันคอหมูนะจ๊ะ ลดราคา สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อีกสองวันหมดอายุ ของนี้จะเป็นของที่ใกล้หมดอายุเขาก็เอามา ลดราคาคือบ้านเขานะจ๊ะ เอ็มม่าเอาอย่าง ช็อกโกแลตพุดดิ้ง
Grandson.
บ่แม่นช็อกโกแลตพุดดิ้ง
เสร็จยัง อ้าวทำไมไม่เอาเนื้อสวยเยอะจัง
เอา <laughs> ชอบไงเพราะว่าชอบกินเบอร์ชีวาเยอะ <laughs> ไป อันนี้ก็ของลดราคาจ้ะ ขนมปัง หมดหรือยัง
แล้ว
เออไม่เอาเพราะว่าเราไม่ได้จ่ายค่าถุง เออ หมดแล้ว เท่าไหร่ โอ้สี่ร้อยกว่าพุ่นน่ะ
แม่
อืม เอาถุงมาเองนะ วันนี้ไม่ต้องจ่ายค่าถุงสิบกว่าบาท แซ่บไรบ่ เอ็มมาว่า อืมแซ่บไม่ได้กินนานแล้วสัน สองเดือนกว่าเนาะไม่ได้กินอะ ไปเมืองไทยสองเดือน แล้วก็รวมกลับมาอีกก็ยังไม่ได้กินมาสองเดือนก็มันซื้ออย่างก็เบิ้งไม่ด้วยเธอคนอยากน้ำ บ้านแม่มากกับว่า พุดดิ้งกับครีมเนี่ยจะเป็นน้ำช็อกโกแลตพุดดิ้งตักมารู้ตักช็อกโกแลตนี้ด้วย แล้วก็เอาครีมข้างบนด้วย อือหือแซ่บ วันนี้สิไปร้านเลม่าอีกแล้วจ้ะ น้ำหวานส่งบอกในกลุ่มว่าสตรอเบอรี่ถูกเลม่าสิบเก้าร้านเปิดเจ็ดโมงปิดห้าทุ่มข้างบนเป็น บ้านพักเด้อจ้ะเป็นห้องพักเด้อข้างบนหรือว่าบางคนก็ซื้อไปเลยเนาะจ้ะ เข้ามาก็เจอ อะโวคาโดถูกด้วยจ้ะโลหนึ่ง โลละสิบห้าโครนประมาณ ห้าสิบหกสิบบาทบ้านเฮานั่นแหละจ้ะสตรอเบอรี่ครึ่งโลยี่สิบกับประมาณยี่สิบโครนประมาณเจ็ดสิบบาทบ้านเฮานี่แหละนอร์เวย์ด้วยจ้ะ
ไม่ใช่สตรอเบอรี่
นำเข้าจากประเทศอะไรไม่รู้ไม่ซื้อเยอะหรอกซื้อสามกล่อง เพราะว่าวันนั้นก็ซื้อกับน้องกุ้งก็กินยังไม่หมดเนาะ ลองซื้อมะม่วงศรีลังกาจ้ะพี่น้องโลละร้อยห้าสิบเก้าหรือสี่สิบเก้าหรือร้อยหกสิบเก้าแพงมากแต่ว่าอยากรู้ว่าถ้าสองลูกมันจะเท่าไหร่เจ็ดสิบโคนนี่แหมสองลูกแหม แม่ แพงคักแพงแน่ หมากซุกแหมลองซื้อเบิ่งซื้อดอก ปกติไม่เห็นเขาเอามาขายแล้วก็เจอหมาก ลูกลูกพำอันนี้
แม่ดู
มันลูกพุนจะถือยี่สิบสี่ยี่สิบห้าคนก็เลยเอาแพ็คหนึ่งจ้า
พี่น้องดูพี่น้อง
เบิ่งพี่น้องเบิ่งหยัง
โอเคแม่อย่าตกใจนะอันนี้มันไม่เจ็บนะแม่ดูรู้ไหมทำอย่างนี้ได้
อืม
แล้วก็
ว้าว เอามาปิดอ่าบังแดดข้างๆได้ด้วยเหรอ โอ้เก่งๆอ่ะแล้วกลับบ้านแล้ว ก่อนกลับก็เอาเสื้อผ้ามาทิ้งก่อนจ้ะ เอามาทิ้งให้ประเทศอะไรเนาะนี่เนี่ย เห็นไหมเนี่ย เสื้อผ้าไปทิ้ง ไม่รู้เขาจะไปให้ประเทศอะไรกับบลูคือกัน แอฟริกาใต้แอฟริกาเหนือแอฟริกากลาง ประเทศที่แบบด้อยโอกาสเนาะจ้ะ ไหว ไม่มาเนาะนี่ มีหลายทางเด้อเนี่ย แดดยามแมลงสามทุ่มกว่า สามทุ่มกว่าแดดเปรี้ยงๆเนาะเอ็มม่า แซ่บบ่ มันอิ่มพอดจะมันนำเข้าจากประเทศอย่างบุสตรอเบอรี่นั่น บ่ต้องล่างละ บ่แซ่บคือสตรอเบอรี่นอร์เวย์จ้ะ ซื้อไปทำแยมหรือว่ากินกับวานิลาซอสจะพอดี มันไม่ค่อยหวาน